วันนี้นะคะครูจะมาเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของ unhealthy relationship นะคะก็คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต่อสุขภาพความรักของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ครูได้ข้อมูลมาจาก TED Talk ในปี 2019 นะคะ มาจากคุณ Katie Hood นะคะเขาเนี่ยมี checklist ไว้ทั้งหมด 5 ข้อ เดี๋ยวครูนะจะอ่านไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวทุกคนนะลองตรวจสอบดูว่าเรามีข้อไหนในนี้บ้างไหมนะคะ ข้อแรกนะเขาบอกว่าอีกฝ่ายอินมากเกินไปอินมากเกินไปคืออะไร อยู่ด้วยกันทุกที่โทรหาข้อความตลอดเวลา อึดอัดเวลาคุณตอบช้า แล้วก็ทุรนทุรายเวลาไม่ได้เจอไหนใครเป็นแบบนี้บ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ข้อที่ 2 ก็คือว่าเอาเวลาของคุณไปหมดเลยค่ะ ไม่ยอมให้ไปอยู่กับเพื่อน ไม่ยอมให้อยู่กับครอบครัว แล้วก็เริ่มพูดถึงเพื่อนในทางที่ไม่ดี เอาเวลาของเราไปหมด แล้วก็อยากเป็นคนเดียวเลยนะที่แบบสำคัญกับเขาในชีวิตเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มีสังคมเลยนะคะ และข้อที่ 3 ก็คือขี้หึงมากเกินไป เช่น อยากรู้ว่าอยู่ไหนอยากทำอะไรอยู่กับใคร และมักจะไม่ค่อยฟังเหตุผลนะคะ แล้วก็ตามสืบเรื่องของเราในโลกออนไลน์ อันนี้น่ากลัวมาก แล้วก็อะไรนิดอะไรหน่อยก็คือไม่ไว้ใจระแวงตลอดเวลานะคะ อันนี้ไม่ดีนะ และข้อที่ 4 ก็คือพูดจาดูถูกค่ะ ดูถูกว่าเหมือนพยายามพูดแล้วกดให้เรารู้สึกต่ำกว่าเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เริ่มมีการแบบดูถูกเหยียดหยามอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ กับอีกอันนึงนะคะ อันนี้ครูเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่เป็นก็คือว่าอารมณ์เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงค่ะ อย่างเช่นว่าเดี๋ยวคบคบรักรักเดี๋ยวบอกเลิก เดี๋ยวไปขอคบไปขอคืนดีอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยครูว่ามันไม่ค่อยดีเลยนะ ซึ่งถือว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่ดี เพราะว่าเราเนี่ยยังแบบไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ อารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะคะ และนี่ก็คือ 5 สัญญาณ checklist นะที่บอกว่าคุณเนี่ยกำลังมี unhealthy relationship หรือว่าความรักที่อาจจะไม่ค่อยทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะ ก็ลองไปทบทวนตัวเองดูนะ ว่าถ้าเป็นข้อไหนเนี่ยก็พยายามทำให้มันน้อยๆลงนะ รู้นะว่ารักแต่ว่าก็ต้องทำให้มันแบบว่า ดีขึ้นกว่านี้นะ จะได้รักษาความรักของเราเอาไว้นานๆนะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ บ๊ายบาย